สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้ววันนี้มาส่งของค่ะให้กับผู้ประกาศเขาสั่งของไว้เนี่ยต้องมาส่งให้เขาตั้งแต่เช้าเป็นคิวแรกๆเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คของกันอีกทีนะคะว่าเขาสั่งอะไรแต่ช่วงนี้การค้าขายออนไลน์ดีมากๆเลยเพราะว่าฝนตกค่ะคนไม่ค่อยออกไปข้างนอกนะไปซื้อของสั่งทางมือถือเนี่ยออนไลน์ง่ายสุดนะคะ ก็ฝนมาแล้วจริงๆเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยนะคะแต่ฝนเนี่ยมาได้น้ำได้เนื้อช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะหรือว่าลมฝนประจำฤดู ทำงานแข็งแรงขึ้นทุกวันเหมือนออกกำลังกายมากขึ้นนะเนาะลมเขาหมุนดีขึ้นพัดพาความชื้นเข้าไปเป็นฝนในพื้นที่ ภาคอีสานวันนี้คือภาคที่ต้องจับตามองเพราะว่าฝนมาตั้งแต่เช้าเห็นไหมคะภาคอีสานตอนล่างตรงนี้ค่ะอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์พื้นที่นี้ช่วงนี้ฝนเยอะหน่อยนะคะและจะตกหนักตกแช่ได้ตลอดทั้งวันเลยเบาสลับหนักแตกต่างกันไปนะคะส่วนภาคอื่นๆภาคใต้ก็มีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยเหมือนกัน ฝนแบบนี้คลื่นน่าห่วงจริงๆค่ะทะเลอันดามันไม่ใช่เฉพาะจุดที่มีฝนนะสังเกตดีๆนะคะคลื่นตอนนี้ที่สูงๆเนี่ยสองเมตรเริ่มประชิดฝั่งแล้วรวมถึงฝั่งอันดามันก็เช่นเดียวกันนะคะขึ้นไปประชิดฝั่งแถวระยองจันตราตรงนู้นคลื่นก็สูงได้ประมาณสองเมตรเช่นเดียวกันนี่ไม่นับจุดที่มีฝนนะอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยอุณหภูมิช่วงที่ก่อนเกิดฝนอาจจะร้อนอบอ้าวแต่พอฝนตกลงมาแล้วอุณหภูมิดีขึ้นสบายมากขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ